ว่านายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ท่านใหม่นะครับ พวกเราในที่ประชุมเห็นด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าใครเห็นด้วยช่วยยกมือครับ
โอ้ท่วมท้นเลย
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ เราได้นายกสมาคม
อ่ายกค้างไว้นิดนึง
ยกค้างไว้หน่อยค่ะโอ้
จะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไว้นะครับ
เป็นความปลื้มปิตินะคะ ท่านนายกสมาคมคนใหม่ของเราท่านต้องควบสองตำแหน่งนะฮะทั้งแห่งชาติและก็ทั้งภาค
นายสิทธิพันธ์ ธนาเกียรติภิญโญ นายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับคัดเลือกเป็นนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติคนใหม่จากการลงคะแนนของสมาชิกในที่ประชุมใหญ่ประจำปีแทนคนเก่าที่หมดวาระลง และจะทำหน้าที่ท่ามกลางปัญหาอย่างน้อยสามด้านที่ผู้ประกอบการเลี้ยงสุกรกำลังเผชิญ นั่นคือความเสียหายเรื้อรังจากโรคระบาด เอ เอส เอฟ ภาวะหมูเถื่อนล้นตลาดและภาวะสินค้าราคาอาหารสัตว์มีราคาแพงทำให้ต้นทุนเลี้ยงสุกรแพงขึ้นด้วย นายสิทธิพันธ์เห็นด้วยที่ต้องเร่งปราบปรามหมูเถื่อนรวมถึงช่วยเหลือผู้เลี้ยงรายย่อยที่มีทุนน้อยและให้ภาครัฐกำหนดมาตรการช่วยเหลืออย่างสมดุลระหว่างผู้ปลูกพืชอาหารสัตว์กับผู้เลี้ยงปศุสัตว์เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ได้
ต้นทุนอาหารสัตว์นี่เป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของการเลี้ยงต้นทุนนะครับ เพราะอาหารสัตว์เราสูงมากฮะเพราะเราประเทศเราพยุงราคาวัตถุดิบนะครับ พืชไร่นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์ แต่ว่าต่างประเทศมันไม่ใช่นะฮะของเขาต้นทุนถูกกว่าเราเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราสู้ของเขาไม่ได้นะครับ ตรงนี้แล้วก็มีการเก็บภาษีจาก การนำกากถั่วเข้ามา ทำให้ต้นทุนเราสูงด้วยครับ ต้องต้องช่วยทางภาครัฐต้อง ต้องปลดไอ้ตัวตัวภาษีกากถั่วนี่ออกด้วยนะครับ